สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ฆาตกรกกอก สงสัยว่า มันไม่ใช่พ่อแม่เด็ก ทำไมมันถึงโดนคดีทอดทิ้งเด็ก กูตอบให้ ก็มึงขโมยเด็ก จากพ่อแม่เด็ก แล้วมึงเจตนาทิ้งเด็ก ถึงแก่ความตายไง มึงรู้แล้ว มึงก็ไปพูด ให้ FC มึงฟังด้วยนะ มันจะได้ไม่โง่ จะได้หายสงสัย ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ปากมันหมา ต้องโดนคดีหมิ่นศาลอีก น่าจะดี โง่จัง ออกมาไลฟ์สด พูดโชว์โง่ อีก ทุเรศ รู้ทั้งรู้ แต่มันแกล้งโง่ เพื่อให้คนเห็นใจ ไม่ได้เล่นมุกตลก ใช่ไหม งึดหลาย บอกมันถามทนายมัน มีแต่ขั้นเทพแต่ละคน มันแกล้งโง่ แล้วก็แกล้ง ตีหน้าเศร้า หลอกดูดเงิน พวก FC ควาย พรากเด็กไปจากพ่อแม่จนเด็กเสียชีวิต แล้วอำพรางศพ เพื่อปิดบังสาเหตุการตาย แหกตาดู ค่อยๆอ่านนะ จำเลย ผัวเมีย ไม่จำนนต่อหลักฐานความจริงอะไรเลย คนอย่างนี้ปกครองใครไม่ได้หรอก ลูกสืบสันดานก็ไม่ควรมี ถึงตัดสินประหาร มันก็ไม่สารภาพ คนมันเลวครับ พ่อแม่เขาไม่ผิดจะโดนคดีได้ยังไง แล้วเขาให้ลูกสาวเลี้ยงน้อง ไม่ได้เอาเด็กไปปล่อยสักหน่อย งง ไม่เข้าใจอะไรหรือเปล่า ใจเย็นๆ ไอ้ชัยพวย รออีกไม่นาน เดี๋ยวมึงก็รู้เอง ถ้าไม่มีคนอุ้มเด็กไป เด็กก็นั่งเล่นอยู่ที่เดิม แกแหละ แถไปเรื่อย เอาลูกเขาไปทิ้ง พวยเก่งทุกเรื่องแต่โง่เรื่องคดี มันถึงจ้างทนายล่วงหน้า ส่วนทนายก็ยิ้มร่าเพราะจะได้เงิน ไหลมาเทมา เขาคิดว่า เขาฉลาดแต่โง่ ฮ่าฮ่าฮ่า มันแกล้งโง่หรือโง่จริงๆกันแน่ ไอ้พวยคนเนรคุณ สงสัยจริงๆเนลองไปถามไอ้อาภะที่เอาน้องไปปล่อยปากถ้ำที่เชียงใหม่ดูสิ น่าจะมีข้อหาเดียวกันบักเหลี่ยม หรือแกล้งหายอดวิววะ ถ้านายไม่แนะนำลูกความบ้างเลยเหรอว่าเวลานี้ไม่สมควรพูดอะไรมากควรจะเงียบจะเป็นผลดีกับตัวเองมากกว่าเพราะเราเป็นจำเลยแล้วจะหน้ามึนไปถึงไหนวะไอ้นี่ มันบอกว่าจะบวช เอาตอนไหนดี ก่อนติดคุกหรือออกจากคุกแล้วบวชหรือไม่บวชไม่ได้พูดฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าดูวิเคราะห์แล้ว ทั้งน่าจะรวมกันอุ้มน้องชมพู่กันต้องช่วยกันทำร่างน้องชมพู่ ที่มันทำตาย ได้มีคนสงสาร ที่ลุงป้าไม่มีอะไรเลยทุกอย่างเพื่อรอให้คนบริจาคให้ครอบครัวตัวเองอยู่สบาย ไอ้ชัยพวยมีสองทางเลือก 1. ประหารหัวสุนัข 2. ฉีด3เข็มประหารต่อเนื่อง ตามความประสงค์ของท่าน อ้าวไอ้พล มึงเป็นคนลักตัวเขาไป ปล่อยบนเขาโง่ โถ แค่นี้ก็คิดไม่ได้ แกล้งโง่ใช่ไหม มันต้องประหารอย่างเดียวคนพวกนี้ จำเลยที่หนึ่ง ยังงงไม่เลิก ผ่านไปเรื่อย โง่โง่ ฉลาดนัก ไม่เห็นทำมาหากินด้วยลำแข้งเลย หากินจากศพเด็กทั้งนั้น บักป่วยปัญญานิ่มเปล่าวะ เขาทำตามสำนวนหลักฐาน ส่งให้อัยการเป็นปึกโอ้ยบักปึกเอ้ย ใครเอาไปก็ช่างมันก็โดนคดีทอดทิ้งเด็กอยู่ดี อ้าวเขาสงสัยว่าท่านเอาเด็กไป และปล่อยเด็กทิ้งไว้ไง ทำเป็นแกล้งโง่ไปได้ FC กินยาเท่านั้นแหละ ที่เชื่อมึง ป่วยเอ้ย จำเลยขี้สงสัยต้องไปถามศาลประชาชนสงสัยทำไม ตาชอนิ้วขาด ฮ่าฮ่าฮ่า ใจบาปมากใจบาปมากกว่าไอ้เนกับอีเถิก อย่าหลอกตัวเองอยู่เลยตื่นได้แล้วจะนอนไปถึงไหนตื่นมาเล่าความจริงเถอะ แหมแหมแกล้งโง่ก็มึงเอาน้องไปทิ้งไง กรรมกำลังทำงานแล้วเดี๋ยวคงได้รับผลแน่นอนมันแกล้งโง่แต่ FC ที่ชอบโอนนั่นแหละโง่ตัวจริง มันเข้าใจว่าการทอดทิ้งคือการทิ้งลูกไว้แล้วไปทำงาน ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมเรื่องอื่นรู้หมดแต่เรื่องแบบนี้ พื้นถึงไม่รู้แหละ ถามท่านนายท่านสิ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าสงสัยในเรื่องแบบนี้เลยดูไม่ปลื้มเลยนะ ทำมึนก็แอบอุ้มลูกเขาไปปล่อย ให้อดตาย มันน่างงตรงไหน เห็นหรือยังครับคนคนนี้ ไม่ได้ฉลาดอะไรเลย ที่มาถึงวันนี้ เพราะมีคนชักใยอยู่เบื้องหลังแน่นอน 100% ถ้าไม่ไปขโมยลูกเขา ลูกเขาจะหายไหม จำเลยเอ้ยจะมาสงสัยงงทำไม เพราะตำรวจท่านหาหลักฐาน ชัดๆมาได้แล้วนะสิ ไม่น่าทำโง่แกมฉลาดเลย พวยชอบแถชอบใส่ร้ายพ่อแม่น้องชมพู่ พวยละตัวดีตัวร้าย ไร้จิตสำนึกมากน่าจะโดนประหารไปเลยค่ะ ทุกอย่างรู้หมดแต่สิ่งที่อัยการพูดดันโง่ถ้าอย่างนี้ขึ้นศาลอัยการซักถามคงไปไม่เป็นแน่นอนผมอยากรู้เหมือนกันว่า คนที่ว่าตัวเก่ง จะจบอย่างไร ความคิดมึงคิดได้แค่นี้เองหรือ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง